ท้าวกกขนาก พญายักษ์ตนสุดท้ายในเรื่องรามเกียรติ์ กับตำนานเขาวงพระจันทร์ ตำนานเมืองลพบุรี ท้าวกกขนาก หรือท้าวอุณาราช เป็นชื่อของพญายักษ์ตนสุดท้ายในเรื่องรามเกียรติ์ เป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์เดชมาก ไม่ว่าจะถูกอาวุธของพระรามก็ไม่เจ็บไม่ตาย จนสุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้ลูกศรที่ทำจากต้นกก ท้าวกกขนากถูกศรกระเด็นลอยละลิ้วข้ามมหาสมุทรอินเดีย มาตกที่ยอดเขาแห่งหนึ่งซึ่งภายหลังได้ชื่อว่าเขาวงพระจันทร์ ทั้งยังถูกสาปให้ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ จนกว่าพระศรีอาริย์จะมาโปรด ระหว่างนั้นลูกศรจะค่อยๆคลายความแน่นออกเองทุกๆ3 ปี หนุมานจึงให้ไก่แก้วคอยเฝ้าไว้ หากศรขยับเขยื้อนเมื่อใด ไก่แก้วจะส่งเสียงร้อง แล้วหนุมานก็จะเหาะมาตอกศรให้แน่นเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่หนุมานตอกศร จะเกิดประกายไฟทำให้บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงถูกไฟไหม้ไปด้วย ดังนั้นชาวเมืองลพบุรี จึงต้องคอยระมัดระวังไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่จะเกิด3 ปีครั้ง นอกจากนี้พวกเขายังเชื่อกันอีกว่า ลูกศรนั้นจะหลุดได้ง่ายขึ้น หากนำน้ำส้มสายชูไปราด ชาวบ้านจึงระวังไม่ขายน้ำส้มสายชูมากเกินจำเป็น ระหว่างนั้นท้าวกกขนากที่ได้รับความทุกข์ทรมาน ร่างกายก็จะค่อยๆกลายเป็นหินไปเรื่อยๆ นางนงประจันผู้เป็นธิดาของท้าวกกขนาก จึงมาคอยดูแลบิดา บางวันนางจะทอผ้าใยบัว เพื่อเป็นจีวรสำหรับถวายพระศรีอาริย์ และในบางวันนางก็จะแปลงกายเข้าไปในเมือง เพื่อหาซื้อน้ำส้มสายชูมาราดลูกศร ชาวบ้านที่รู้เรื่องนี้ก็หวาดกลัวว่า หากท้าวกกขนากหลุดออกมาได้ จะจับชาวเมืองกินจนหมด จึงไม่มีใครยอมขายน้ำส้มสายชูให้หญิงสาวแปลกหน้า ว่ากันว่าในยุคสมัยหนึ่ง ถึงกับไม่มีใครในเมืองกล้าขายน้ำส้มสายชูกันเลย ร่างกายของท้าวกกขนากค่อยๆกลายเป็นหินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งภายหลังจับชาวบ้านที่หลงเข้าไปในถ้ำกิน จึงกลายเป็นหินไปโดยสมบูรณ์ เมื่อนางนงประจันที่เห็นบิดาเป็นเช่นนั้น ทั้งยังไม่เห็นวี่แววว่าพระศรีอาริย์จะเสด็จมา ก็ร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนา และตรอมใจตายไป ณ ภูเขาลูกเดียวกัน ทำให้ผู้คนเรียกเขาลูกนี้ว่า เขานงประจัน หรือนางพระจันทร์ และภายหลังก็เปลี่ยนเป็นเขาวงพระจันทร์ เพราะลักษณะของภูเขา ที่โดนโอบล้อมจากทั้งสี่ด้าน แต่หลายคนก็ยังเชื่อว่าท้าวกกขนากยังไม่ตาย แค่กลายเป็นหินจนไม่อาจขยับเขยื้อนได้ และอาจจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้ง ในตอนที่ไม่มีใครคาดคิด ลั่วโถซื่อ ผีคอยาว ผีกระสือจีน ลั่วโถซื่อ แปลจากภาษาจีนได้ว่า ชนเผ่าที่ศีรษะร่วงหล่น เป็นชนเผ่าโบราณที่ยามปกติเป็นคนธรรมดาทั่วไป แต่เมื่อถึงเวลากลางคืน พวกเขาจะสามารถถอดศีรษะออกจากลำตัว โบยบินไปในยามราตรี แล้วกลับมาก่อนรุ่งสางได้ บางก็ว่ายืดคอยาวออกมาโดยไม่ขาดจากลำตัว หูจะยืดยาวออกมาเหมือนปีกนก ลักษณะคล้ายๆกับผีคอยาว ผสมกับผีกระสือ อาหารโปรดของมันก็คือ ปู หนอน ไส้เดือน แมลง และสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย เมื่อถอดศีรษะออกจากร่าง ก็จะไม่สามารถจำเรื่องที่เกิดขึ้นได้ มีจุดอ่อนคือแสงอาทิตย์ บางตำนานก็บอกว่า ลัวโถซื่อที่ถอดศีรษะได้มีเพียงเพศหญิง แต่บางตำนานก็บอกว่าเป็นไปได้ทั้งชายและหญิง มีเรื่องเล่าว่า สาวใช้คนหนึ่งรู้สึกอ่อนเพลีย และง่วงตลอดเวลาโดยหาสาเหตุไม่ได้ คืนหนึ่ง ศีรษะของเธอบินออกไปในตอนกลางคืน ทิ้งร่างไว้ในผ้าห่มโดยที่เธอไม่รู้ตัว บังเอิญว่าคืนนั้นเพื่อนที่นอนอยู่ในห้องเดียวกัน ตื่นขึ้นมากลางดึก และเห็นว่าเธอไม่ได้ห่มผ้า จึงห่มผ้าให้โดยปิดมิดขึ้นมาถึงคอ ตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ศีรษะของสาวใช้ก็บินกลับมา แต่ไม่สามารถเข้าร่างได้ เพราะคอถูกผ้าห่มปิดไว้ มันบินวนไปวนมาอย่างกระวนกระวายจนกระทั่งหมดแรง ล้มลงที่พื้นและกำลังจะตาย เพื่อนร่วมห้องตื่นขึ้นมาเห็นสาวใช้ที่กำลังจะตาย ใช้สายตามองไปที่ผ้าห่มก็เข้าใจแล้วรีบดึงผ้าห่มลงมา สาวใช้ก็รีบบินนำศีรษะกลับเข้าตำแหน่งเดิม จึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด เรื่องราวนี้กลายเป็นที่กล่าวขานกันไปทั่ว และตัวตนของเธอ ก็ได้กลายเป็นลางร้ายสำหรับผู้ที่พบเห็น มีความเชื่อว่า ใครก็ตามที่มีรอยสีแดงปรากฏขึ้นที่คอ จะกลายเป็นปีศาจที่ถอดศีรษะได้ในคืนถัดไป ดังนั้นผู้ที่มีรอยแดงที่คอจะถูกรังเกียจและเป็นที่หวาดกลัว ชายคนหนึ่งสังเกตว่าตัวเองมีรอยสีแดงรอบคอก่อนเข้านอน คืนนั้นเขาฝันว่าตัวเขาถอดศีรษะแยกออกจากตัวได้ เขาทิ้งร่างไว้ที่บ้าน แล้วบินไปยังสถานที่ที่เป็นลำธารและถ้ำ หาปูและแมลงตามโคลนเลนกินจนอิ่มท้อง แล้วจึงบินกลับบ้านก่อนรุ่งสาง เมื่อตื่นขึ้นตอนเช้า ชายหนุ่มรู้สึกอึดอัดท้องเป็นอย่างมาก และอาเจียนออกมาเป็นซากปูและแมลง ตำนานผีญี่ปุ่น โคนากิจิจิ ผีเฒ่าทารก หลอกให้อุ้มแล้วทับให้แบน โคนากิจิจิ หรือผีเฒ่าทารก เป็นผีในตำนานของญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในป่าหรือภูเขา มักอยู่ใกล้หมู่บ้านเล็กๆ หรือในพื้นที่ที่ไม่ค่อยพบเห็นเด็กๆ มันมีศีรษะที่รูปร่างเหมือนก้น มีร่างกายเล็กเหมือนเด็ก สวมเสื้อผ้าสีแดงของเด็ก ทับด้วยเสื้อคลุมที่ทำจากฟาง ทว่าใบหน้ากลับเป็นชายชรา มีหนวดเครา คิ้วตก ฟันดำ มือข้างหนึ่งถือไม้เท้าช่วยเดิน มันสามารถแปลงกายเป็นทารก และส่งเสียงร้องไห้แหลมสูง หลอกล่อนักเดินทางที่ขี้สงสาร ว่ากันว่า เสียงร้องไห้ของมันดังขนาดที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เลยทีเดียว น้ำหนักที่แท้จริงของผีเฒ่าทารก สามารถหนักได้ถึง 300 กิโลกรัม ดังนั้นคนที่ตกเป็นเหยื่อของผีเฒ่าทารก จึงแทบไม่มีทางหนีรอด ปกติแล้วเหยื่อของผีเฒ่าทารก จะเป็นคนที่เดินทางตามลำพัง เมื่อผีเฒ่าทารกเห็นคนเข้ามาในป่าหรือภูเขาคนเดียว แล้วเดินเข้าไปถึงระยะที่จะได้ยินเสียงร้องไห้ของมัน มันก็จะแปลงกายเป็นเด็กทารก แกล้งนอนร้องไห้เสียงดังอยู่ที่พื้น นักเดินทางที่เดินตามเสียงมา เห็นทารกนอนอยู่ที่พื้น ก็รีบอุ้มขึ้นมา ทว่าเด็กที่ดูเหมือนจะเบาหวิว กลับมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเป็นก้อนหินก้อนโต จนกระทั่งนักเดินทางอุ้มแทบไม่ไหว สิ่งที่ควรจะเป็นเด็กทารกในอ้อมกอด ก็เผยโฉมหน้าที่แท้จริงว่าเป็นผีเฒ่าทารก มันจะส่งเสียงหัวเราะชอบใจ และเกาะติดนักเดินทางแน่น ขนาดที่ไม่สามารถสลัดหลุดได้ ตัวของมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ กดทับนักเดินทาง จนกระทั่งหายใจไม่ออกและเสียชีวิตในที่สุด แต่บางเรื่องเล่าก็บอกว่า หากอดทนอุ้มมันได้นานพอ ผีเฒ่าทารกจะให้พรวิเศษแก่คนคนนั้น ผู้คนเชื่อว่า ผีเฒ่าทารกนี้มาจากเรื่องจริงผสมเรื่องแต่ง เรื่องจริงก็คือมีชายชราที่ดูเหมือนจะสติไม่ดี ชอบส่งเสียงร้องเหมือนเด็กทารกเดินไปทั่วหมู่บ้านตอนกลางคืน บางก็ว่าเป็นชายชราที่เวลาร้องไห้ แล้วฟังเหมือนเสียงเด็ก ประกอบกับตำนานปีศาจ ที่ชอบแปลงกายเป็นเด็กทารกที่มีอยู่ในทั่วประเทศญี่ปุ่น ทำให้เกิดผีเฒ่าทารกขึ้นมา ซึ่งกลายเป็นเครื่องย้ำเตือน ให้ผู้คนระมัดระวังเวลาเดินทางเข้าไปในป่า